ลูกห่างจอเพราะมีกิจกรรมที่สนุกกว่า เจเจเมลินดาชวนเพื่อนๆมาปล่อยพลังกันที่ Skyride Adventure Thailand Central Westville ชั้น สาม โซน Sky Garden ค่ะ คุณแม่ถูกใจตรงที่ลูกได้ปล่อยพลังออกกำลังกายอย่างเต็มที่ ได้ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วน ได้ฝึกสมองในการพิชิตด่านต่างๆ ร่างกายและสมองต้องประสานกัน ได้สร้างความมั่นใจในตัวเอง กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองในทุกย่างก้าว แถมเรื่องความปลอดภัยเนี่ยบอกเลยว่าเกินร้อยค่ะ นอกจากจะมีพี่ๆ คอยดูแลทุกจุดแล้ว เครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างผ่านการตรวจมาตรฐานจากต่างประเทศ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนด้วยนะคะ เพราะที่นี่เป็น semi outdoor ระหว่างที่เล่นมีลมพัดตลอดอากาศปลอดโปร่ง แอบกระซิบว่ามีโปรชุ่มฉ่ำรับหน้าฝน ลดแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านไหนยังไม่เคยมา บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้วนะคะ แล้วจะติดใจเหมือนบ้านเราอย่างแน่นอนค่ะ